ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกเหมือนเดิมนะคะ ดิฉันนางสาวสุรีวัลย์ ปักกังเวสัง ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอห้วยราช สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันในรายวิชาการใช้พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นของระดับชั้นม.ปลายนะคะ ก็วันนี้ครูจะมานำเสนอว่าทำยังไงถึงจะประหยัดไฟฟ้าได้นะคะ ยิ่งช่วงนี้อยู่ในยุคโควิดนะคะ พวกเราก็จะอยู่ในบ้านกันเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้ค่าไฟอาจจะสูงขึ้นนะคะ เรามาดูวิธีการเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า รวมไปถึงทำยังไงให้มันประหยัดขึ้นนะคะ ก็ไปพบกับเนื้อหาได้เลยค่ะ
การใช้และการประหยัดพลังงานไฟฟ้า หมายถึง การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและรู้คุณค่า การประหยัดพลังงานนอกจากจะช่วยลดปริมาณการใช้พลังงาน ซึ่งเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายของครัวเรือนและประเทศชาติแล้ว ยังช่วยลดปัญหาผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมได้ด้วย กลยุทธ์หนึ่งของประเทศไทยที่ประสบความสำเร็จด้านการประหยัดพลังงานการใช้ไฟฟ้า คือกลยุทธ์ประหยัดพลังงานไฟฟ้า 3 อ ได้แก่ อุปกรณ์ประหยัดพลังงานไฟฟ้า อาคารประหยัดไฟฟ้า และอุปนิสัยประหยัดไฟฟ้า กลยุทธ์อ1 คืออุปกรณ์ประหยัดไฟฟ้า เป็นการส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนเปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูง ประหยัดไฟ กฟผ.จึงได้ดำเนินการโครงการฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5 หรือฉลากเบอร์ 5 ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามมาตรฐานประสิทธิภาพพลังงาน โดยใช้ฉลากแสดงระดับประสิทธิภาพไฟฟ้า ปัจจุบันอุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ติดฉลากเบอร์ 5 มีหลายชนิด เช่น ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ พัดลมไฟฟ้า หม้อหุงข้าวไฟฟ้า และหลอด LED เป็นต้น ตัวอย่างฉลากเบอร์ 5 ที่โชว์ขึ้นในสไลด์นะคะ กลยุทธ์อ2 คืออาคารประหยัดไฟฟ้า เป็นการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการภาคธุรกิจ และภาคอุตสาหกรรม เห็นความสำคัญและความพร้อมใจในการใช้อุปกรณ์ประหยัดไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูง พร้อมกับการใช้มาตรการต่างๆที่เป็นการประหยัดไฟฟ้า ทั้งนี้การประหยัดพลังงานไฟฟ้าในอาคาร สามารถดำเนินการได้ดังนี้ คือ 1. ออกแบบวางตำแหน่งอาคาร ควรออกแบบให้ด้านยาวของอาคารหันหน้าเข้าหาทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตก 2. ปลูกไม้ยืนต้นให้ร่มเงาแก่อาคาร พร้อมทิ้งชายคา หลังคา หรือจัดทำแผงบังแดด ช่วยเสริมการบังแดด 3. ออกแบบภูมิทัศน์รอบอาคาร เพื่อลดความร้อนเข้าสู่ตัวอาคาร เช่น ปลูกหญ้ารอบอาคาร ขุดสระน้ำ ติดตั้งน้ำพุ ดักลมก่อนพัดเข้าสู่อาคาร และปลูกไม้ยืนต้นให้ร่มเงา เป็นต้น กลยุทธ์อ3 คือ อุปนิสัยประหยัดไฟฟ้า เป็นการปลูกจิตสำนึกและอุปนิสัยให้กับคนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเยาวชนไทย ในการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งมีแนวการปฏิบัติในการใช้ไฟฟ้าดังนี้ 1. ปิดและถอดปลั๊กไฟทุกครั้งหลังเสร็จสิ้นการใช้งาน 2. หมั่นทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอ 3. เลือกขนาดของเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เหมาะสมกับการใช้งาน ทั้งนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดมีวิธีการใช้งานเพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้าที่แตกต่างกัน โดยทั่วไปเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในครัวเรือนมักมีการใช้พลังงานไฟฟ้าสูงเกือบทุกชนิด เพื่อเป็นการประหยัดและคุ้มค่า ผู้ใช้จึงควรมีความรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธี ในที่นี้จะกล่าวถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีทั่วไปในครัวเรือน เช่น เครื่องทำน้ำอุ่นไฟฟ้า กระติกน้ำร้อนไฟฟ้า พัดลม โทรทัศน์ เตารีดไฟฟ้า ตู้เย็น เป็นต้น
ค่ะเมื่อกี้เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าการประหยัดพลังงานไฟฟ้ามีวิธีการทำยังไงบ้าง มีการเลือกซื้อฉลากตั้งแต่มีการประหยัดตั้งแต่เลือกซื้อฉลากใช่ไหมคะต้องเลือกเป็นฉลากเบอร์5เราจะคุ้นชินกันอยู่แล้วว่าการใช้ฉลากเบอร์5จะทำให้ประหยัดพลังงานไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นนะคะรวมไปถึงก่อนออกนอกบ้านก็อย่าลืมถอดปลั๊กนะคะไม่ว่าจะเป็นปลั๊กทีวีหรือว่าปลั๊กพัดลมนะคะจะช่วยประหยัดไฟได้มากยิ่งขึ้นนะคะนักศึกษาก็อย่าลืมไปปรับใช้ด้วยนะคะค่ะแล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะมารอดูว่าครูจะมีวิชาไหนระดับชั้นไหนแล้วก็เรื่องอะไรมาสอนพวกเราอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ